ต้นขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยอยู่กับผมเองนะ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องก็คือทุกคนสงสัยไหมว่าทำไมผมถึงทำแก๊งแมวฮา คือแก๊งแมวฮาเนี่ย ตอนแรกผมนั้นจะไม่ ทำแก๊งแมวฮาแต่แรก แต่มันยอดวิวดีไง ยอดวิวประมาณ สามสิบหรือประมาณสี่ ไม่ถึงสี่สิบอะ ประมาณยี่สิบหรือสามสิบนี่แหละ นะ ผมเลยก็มาทำ YouTube นะ คือแบบยังไงอะ คือในการทำ YouTube เนี่ยมันก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่กุ๊กคุณคิดนะ เพราะว่าอะไรคือการทำ YouTube แบบ คือก็มีปัญหาอยู่มากนะ อย่างเช่นคลิปติดเหลือง อย่างเช่นตัดต่อวิดีโอยุ่งยากอะไรอย่างเงี้ย ก็มีคน คือก็แบบแกล้งแมวฮาเนี่ยคือผมไม่ได้คิดจะทำอะไรแต่แรก ไม่ใช่ดิไม่ได้คิดจะทำแต่แรก คือ เห็นแบบมันเยอะไงอืม คือคลิป อี พี หนึ่งเนี่ย คือก็มีคน กด dislike ประมาณสองคนอะ คือผมไม่รู้ว่าเป็นไรนะ ผมไม่รู้ว่าเป็นไร คือแบบ คน คนประเทศเนี่ย มันชอบมีการแบบ dislike ไม่พอใจอะไรอย่างเงี้ย คือคลิปแรกที่ผมทำนั่นก็คือคนโง่ วี เอส เอส ซี พี หนึ่งห้าเจ็ด ไม่ใช่ดิหนึ่งห้าศูนย์เจ็ด นั่นคือคลิปแรกของผมและมีคนกดไลค์เยอะมาก ก็มีบางคนเห็นด้วยแล้วก็มีบางคนไม่เห็นด้วย อย่างเช่นนะอันนี้คือ dislike ไม่มีแปลว่าเขาไม่เห็นด้วย นะ คือคิด ไม่ใช่ดิ คือคลิปแรกเนี่ย ผมทำมาเพื่อ คือตอนแรกอะผมไม่ได้จะทำ YouTube แล้วเว้ย เออ พอผ่านไปหลายๆวัน เริ่มมียอดวิว ผมเลยก็ มาทำนะ คือยอดวิวก็ดีนะอืมยอดวิวก็ดี อย่างเนี้ยคือ อย่างอะไรนะ อย่างนี้คือคือผมเนี่ย เป็น YouTube ครั้งแรก นะนะ YouTube ครั้งแรก และผมเพิ่งมาทำ นะ คือแบบ คือคลิปใหม่ๆเนี่ย เริ่มมีคนมาดูคลิปผมมากขึ้น รู้ไหมเป็นเพราะใคร คือน้องคนเนี้ย เขานั้นได้มาคอมเมนต์ช่องนะ อันที่สามใช่ไหม คือ ใช่ใช่ใช่ อันที่สี่ อันที่สี่ คือน้องเขาเนี่ยได้มาคอมเมนต์อันที่สี่ นะ คือตอนแรกอ่ะ ผมไม่ได้คิดจะทำแก๊งแมวฮา นะ พอทำไปทำมาเนี่ย มันเริ่มแบบสนุก นะ แล้วผู้ที่ว่า อย่างเช่น ยอดวิวน้อยๆเนี่ย อย่างเช่นสองอันเนี้ยที่อยู่ติดกัน นั่นคือ Roblox Meme คิว ยู ไทย เนี่ย แล้วก็ คนโง่ วี เอส Halloween เนี่ย ยอดวิวน้อย นะ คือคลิปแรกเนี่ย ยอดวิวเยอะ คลิป คนโง่ วี เอส เอส ซี พี หนึ่งห้าศูนย์เจ็ด นะ แล้ว intro เนี่ย คือก็ได้ยอดวิวเยอะเหมือนกันนะ อืม แล้วเรื่องนี้ด้วยที่ผมนั้นไปพูด พูดเกี่ยวกับน้องเขา นะ บางทีผมหายไปมั่ง นะ บางทีผมหายไปมั่ง ก็มีบางทีที่ผมอัดคลิป นะ อัดคลิป แล้วก็ มีบาง คือแบบซีรีส์แต่ละซีรีส์อะ ถ้าผมจะทำเนี่ย ผมก็ทำได้ ส่วนคนโง่ วี เอส เนี่ย คือผมไม่ค่อยได้ทำแล้ว เพราะว่าอะไร เอาเช่นนะ คลิปนี้ คลิปนี้ ดูดูดู ดูให้ดีเลยนะ ดูให้ดี นี่นะ นี่นะ คือจะได้ยอดวิวน้อย คลิปใหม่อ่ะ จะได้ยอดวิวน้อย แล้วคลิปนี้เนี่ย คือได้ ยอดวิวเยอะกว่า นะ อืม ส่วนแก๊งแมวฮานี้เนี่ย ยอด ยอดวิวเนี่ย บอกเลยครับว่า น้อยมาก น้อยมากเลยนะ น้อย น้อยโคตรๆอ่ะ อืม นี่แหละคือเหตุผลที่ผม มาทำ นะ อีกอย่างนึงคือแก๊งแมวฮาเนี่ย คือน้องเขาไม่มาคอมเมนต์ ก็ไม่เป็นไร คือก็นิสัยน้องเขานะ อืม อีกอย่างนึงเนี่ย คือ อะไรอะไร สิ่งที่ผมมาทำเพื่อให้ผู้คนเล่นเนี่ย มันเพื่อความสนุก ไม่มี คืออันนี้มีเหตุผลนะ ทำไมผมมาทำคลิป เพราะว่าแก๊งแมวฮาเนี่ย เป็น เป็นอะไรที่เหมาะกับสังคมนะ แต่ก็มีบางคลิปแก๊งแมวฮาแบบคำหยาบมั่ง อะไรอย่างเงี้ย อืม บางคลิปเข้าชมน่าจะไม่ชอบ แล้วก็มีบางคลิปที่ท่านผู้ชมชอบนะ อันนี้ต้องขอกราบอภัยนะ ที่ว่ามันไม่เหมาะกันอย่างนี้ อันนี้คือคลิปใหม่ล่าสุดนะ นี่คือคลิปใหม่ล่าสุด คือแก๊งแมวฮา อี พี เก้าเนี่ย มันเริ่มไม่มีคนมาดูแล้ว พอผ่านไปชั่วโมงหนึ่งก็มีคนมาดูนะ นี่แหละคือเหตุผลที่ว่าผมมาทำแก๊งแมวฮา เอาล่ะ ผมไปก่อนนะ บาย ไม่มีการกดไลค์กดแชร์นะ ไม่ต้องไม่กล้องก็ได้ หรือจะกดอะไรก็ได้ ช่าง ช่างแล้วกัน งั้นผมไปก่อนแล้ว งานผมไม่ค่อยว่างเท่าไหร่ คือผมไม่ค่อยมีเวลาว่างอัดคลิปเท่าไหร่นะ ผมไปแล้ว หมามันเป็นไรวะ เออ ช่างเถอะ ไปแล้ว บาย